อร่อยทำง่ายกับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้ชวนทำข้าวหน้าไข่ข้นกับซอสแกงกะหรี่ เมนูเก๋ๆหน้าตาน่ารัก เด็กๆและผู้ใหญ่หลายคนต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ใส่น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ ใส่เนยสดชนิดเค็ม ผัดจนเนยละลายกับน้ำมัน เติมข้าวหอมมะลิหุงสุกลงไปผัด ปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศ น้ำตาลทราย และซอสปรุงรส ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วปิดไฟยกลงเตรียมไว้ นำไข่นกกระทาต้มสุกตกแต่งด้วยข้าวโพดหวานต้มสุกแกะเม็ด และงาดำคั่ว เป็นหน้าลูกเจี๊ยบให้สวยงาม เตรียมไว้ ใส่ไข่ไก่ลงในภาชนะ ตีพอแตก ตามด้วยนมข้นจืด เกลือป่นเสริมไอโอดีนและพริกไทยป่น ตีผสมให้เข้ากัน เทน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่ไข่ที่ตีไว้ลงทอด ค่อยๆหมุนให้เป็นริ้วสวย วางไข่นกกระทาที่ตกแต่งไว้ พอไข่สุก ตักขึ้นวางบนข้าวผัดซอสมะเขือเทศ ราดด้วยเกรวี่แกงกะหรี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับข้าวหน้าไข่ข้นกับซอสแกงกะหรี่ เมนูง่ายๆ แต่ได้ประโยชน์จากไข่เต็มๆ รับรองถูกใจทุกๆคนอย่างแน่นอน อร่อยทำง่ายไม่ยุ่งยากแบบนี้ อย่าลืมเอาสูตรนี้ไปทำตามกันนะคะ